นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก 500 ชาติ การันทิยชาดก ครั้งหนึ่งในพุทธกาลสมัย ยังมีเรื่องราวอันเป็นเหตุให้ต้องเลือกบอกศีลสั่งสอนธรรมะแก่ฆราวาสผู้ครองเรือนขึ้นในพระเชตวันอารามหลวงแห่งสาวัตถี เพื่อไม่ให้ภิกษุสงฆ์กระทำสิ่งอันเหลือวิสัยนั้น ปฐมเหตุเรื่องนี้เกิดขึ้นในกรุงราชคฤห์ซึ่งพระสารีบุตรเถระได้เจริญธรรมสั่งสอนศิษย์และโปรดชาวมคธอยู่ที่นั่น พระธรรมเสนาบดีมีเมตตาสูง จึงให้ศีลแก่ชาวเมืองโดยไม่ได้เลือกชั้นวรรณะ ที่สำคัญคือท่านไม่ได้เลือกอาชีพของผู้คนเหล่านั้นเลย คนไร้คุณธรรมเช่นนักพนันและนักเลงดุร้าย จึงปฏิเสธการรับศีลจากพระสารีบุตรไม่ได้
ก็เพราะเคารพและเกรงใจท่านนี่แหละ เลยยอมเสียสละแล่เนื้อกวางเลยนะเนี่ย
<laughs> ข้าเองก็เหมือนกัน หยุดหาเรื่องชาวบ้านมาฟังธรรมจากพระเถระเกรงใจท่านอุตส่าห์มาโปรด
ภิกษุสงฆ์ในสำนักท่านรู้ว่าคนเหล่านั้นรับศีลแล้วไม่รักษายังคงทำบาปกรรมอยู่ต่อไป จึงไม่อาจนิ่งเฉยได้
พระคุณท่านเหล่านั้น เขาไม่ได้รักษาศีลดังที่รับศีลไว้เลยนะขอรับ
แต่นี้ต่อไปขอพระธรรมเสนาบดีจงหยุดให้ศีลแก่คนผู้ไม่พอใจรับอีกเลย พวกพรานใจบาป นักเลงหัวขโมยพวกนั้นไม่อาจขัดขืนถ้อยคำพระเถระเจ้าจึงรับศีลไป แต่จิตใจมิได้ยอมรับตามเลยแม้แต่น้อย
ศิษย์ทั้งหลายของพระสารีบุตรกล่าวขอแก่ท่านอยู่ดังนี้หลายครั้ง แต่มิได้ทำให้การศีลหยุดลงแต่ประการใด
ไม่เป็นไรหรอก รับศีลไปทุกวัน สักวันหนึ่งเขาก็คงประพฤติปฏิบัติศีลได้เอง
พระเถระผู้เลิศทางปัญญายังคงมีเมตตาบอกศีลแก่คนทั่วไปอยู่เช่นนั้น
จงเป็นคฤหัสถ์รักษาศีลปฏิบัติพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เมื่อสงฆ์สาวกจาริกมาสู่พระอารามใหญ่เชตวันยังโกศลรัฐในกาลต่อมา เรื่องการบอกศีลแก่เหล่าชนผู้ไม่ต้องการศีลของพระธรรมเสนาบดีฝ่ายขวาก็เป็นที่โจษจันสันทนาการขึ้นในโรงธรรมสภา
อาตมาขอบิณฑบาตไว้แต่มหาเถระก็ไม่ฟังเฮ้ย
อันเมื่อความปรากฏต่อพระกันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณธรรมศาลาในพระเชตวันมหาวิหารพระองค์ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ในกาลก่อนพระสารีบุตรนี้ก็เคยให้ศีลแก่ผู้คนที่ตนประสบพบเห็นแม้มิได้ขอศีลนั้นมาแล้ว แล้วองค์พระศาสดาก็ทรงตรัสเล่าการันทิยชาดกขึ้นดังนี้ ในอดีตชาติหนึ่งยังมีบุตรพราหมณ์นามว่าการันทิยะเจริญวัยขึ้นในสำนักอาจารย์ทิสาปาโมกและแตกฉานสรรพวิทยาไตรเพทคัมภีร์พราหมณ์ตั้งแต่ยังหนุ่ม การันทิยะเป็นที่ไว้วางใจของอาจารย์ทิสาปาโมกอย่างยิ่งต่อมาจึงได้เลื่อนอันดับเป็นอันเตวาสิกะคือเป็นหัวหน้าคณะศิษย์ทั้งปวง
หลักคำสอนนี้เป็นอย่างนี้นี่เองพระธรรมช่วยทำให้จิตใจเราสงบสุขได้แท้ๆ
ศิษย์ผู้นี้ยังได้รับความเมตตาให้ร่ำเรียนมนต์พิธีจนสามารถอ่านพระเวทเป็นเจ้าพิธีกรรมแทนอาจารย์อยู่เนืองๆเพราะในวัยชราอาจารย์ทิสาปาโมกต้องการปลีกตัวจาริกไปในที่ต่างๆเพื่อบอกศีลแก่หมู่ชนนั่นเอง และการออกไปบอกศีลแก่หมู่ชนนั่นเองก็กลายเป็นเหตุให้คณะศิษย์ซึ่งนำโดยการันทิยะต้องขอร้องมิให้ท่านกระทำอีก
คนไม่มีคุณธรรมเหล่านั้นไม่ต้องการศีลหรอกอาจารย์โปรดอย่าให้ศีลแก่พวกเขาเลยคนเหล่านั้นเลี้ยงชีพด้วยการฆ่าสัตว์จับสัตว์และลักขโมยบางคนปล้นชิงทำร้ายผู้อื่นเขาจำใจรับศีลเพราะเกรงบารมีอาจารย์แท้ๆ
เจ้าค่ะ รับศีลเจ้าค่ะ <laughs> รับแล้วไปล่าสัตว์ต่อ นี่แหละชีวิตพรานอย่างเรา
แม้หมู่ชนบางคนจะยอมรับศีลอย่างตั้งใจสมาทาน ดังคำให้ศีลที่อาจารย์พร่ำบอกว่าจงรับศีลเถิดจงรับศีลเถิดก็เป็นเพียงแต่หน้าเท่านั้น
กระผมรับศีลเจ้าข้าต่อจากนี้ไปก็จะประพฤติตามศีลที่รับไว้ขอรับ รับไว้ก่อนอยู่ต่อหน้าอย่างนี้เนี่ยต้องรับกันไว้ก่อนละ
กระทั่งบางคนแม้งดเว้นอาหารเย็นถือศีลอุโบสถได้ก็เป็นเพียงคนน้อยนิดเพราะอาชีพของเหล่าชนทั้งหลายล้วนต้องเอาเปรียบเบียดเบียนผู้อื่นเพื่ออาชีพตนจึงมิอาจรับศีลได้จริงๆศิษย์ทั้งหลายเห็นดังนี้จึงกราบขอให้ท่านงดให้ศีลแก่ผู้มิได้อาราธนาขอเถิด
แต่การันทิยะก็ผิดหวังเพราะอาจารย์ที่สาปาโมกไม่ได้ตอบรับกลับยืนกรานจะให้ศีลแก่ทุกๆคนที่พบเห็นต่อไป
ไม่ได้หรอกการให้ศีลให้พรก็ถือเป็นงานของอาจารย์ อาจารย์อยากให้คนเหล่านั้นรับศีลด้วยใจจริงของเขาสักวัน
การบอกศีลแก่คนทั้งหลายดำเนินไปไม่นานนักการันทิยะก็สบโอกาสทำอุบายได้ในวันหนึ่ง วันนั้นอาจารย์ที่สาปาโมกต้องอยู่บูชาไฟในสำนัก
การันทิยะเอ๋ยอย่ามัวแต่ห่วงเรื่องให้ศีลเลยเธอจงนำศิษย์ของเราไปทำพิธีกรรมในหมู่บ้านแทนอาจารย์เถิด
เมื่อการันทิยะนำศิษย์ในสำนักไปทำพิธีพราหมณ์แก่ผู้อาราธนาไว้จบสิ้นแล้วขากลับได้เดินผ่านเชิงเขาอยู่จุดหนึ่ง
เอ๊ะเหวลึกโอ้ดีจริงๆเรามีอุบายให้อาจารย์หยุดบอกศีลแก่คนทุศีลพวกนั้นแล้ว
พราหมณ์หนุ่มสั่งคณะศิษย์หยุดพักเพื่อคัดเลือกขอบเหวลึกได้จุดหนึ่ง
ตรงนี้แหละเหมาะที่จะทำตามอุบาย
อุบายของการันทิยะคือขนเอาหินน้อยใหญ่ทิ้งลงในเหว
อู้ท่านการันทิยะท่านเป็นอะไรไปแล้วขนหินไปถมลงเหวทำไมกัน
ลูกพี่เฝ้าไว้ อย่าให้ถึงกับกระโดดเหวนะ เดี๋ยวข้าจะรีบไปตามอาจารย์มาดู เฝ้าไว้ให้ดีๆล่ะ
ได้สิได้สิเจ้าก็เร็วๆเข้าเถิด
อาจารย์ อาจารย์ครับศิษย์พี่เป็นอะไรไม่รู้ครับ ช่วยด้วยครับ
อีกไม่นานต่อมาอาจารย์ที่สาป่าโมกก็ถูกตามมาถึงปากเหวที่การันทิยะกำลังถมหินลงไป
หยุด หยุดก่อน หยุดซะเถิดการันทิยะ นั่นเธอเป็นอะไรไปหรือ เหตุใดถึงนำหินลงไปถมในเหวอย่างนั้น
อาจารย์ศิษย์เพียงอยากให้เหวนี้ตื้นขึ้นจนราบเรียบเสมอแผ่นดินเท่านั้นเองขอรับจึงพยายามถมโดยการทิ้งหินลงไปหวังว่าสักวันก็คงจะทำสำเร็จ
<laughs> ยากนักเจ้าการันทิยะเอ๋ย เจ้าคนเดียวทำอยู่ทั้งชาติก็ไม่อาจทำได้ มันยากนักนะศิษย์เอ๋ย จงหยุดเสียเถิด
ถ้าเช่นนั้นก็เหมือนกันกับที่อาจารย์พร่ำให้ศีลแก่คนทั่วไปทั้งที่รู้ว่าไม่อาจช่วยทุกๆคนให้ยอมรับไปปฏิบัติได้ทั้งหมดอุปมาก็ดุจกันกับขนก้อนหินไปถมเหวกระนั้น
เช่นนี้นี่เอง อาจารย์เข้าใจแล้ว ขอบใจเจ้านะที่คิดอุบายเปรียบเทียบขึ้นมา
ต่อไปอาจารย์บอกศีลเฉพาะสาธุชนที่อาราธนาขอใช่ไหมขอรับ
ดูก่อนการันทิยะเอ๋ย เราลืมสัจจะแห่งโลกไปข้อหนึ่ง คือแผ่นดินนั้น มนุษย์ไม่อาจทำให้ราบเรียบได้ทั้งหมดฉันใด เราก็ไม่อาจทำให้มนุษย์ทั้งหลายให้รู้จักเข้าใจอำนาจแห่งศีลได้ทั้งหมดฉันนั้น
เมื่อครบวารกรรมในโลกมนุษย์ครั้งนั้น พราหมณ์ทั้งหลายก็ไปจุติในพรหมโลกด้วยอานิสงส์แห่งศีลสุดท้ายแห่งกงล้อวัฏสังสาร ในพุทธกาลต่อมาอาจารย์ทิสาปาโมกกำเนิดเป็นพระสารีบุตร ศิษย์พราหมณ์ทั้งหลายกำเนิดเป็นพระภิกษุสงฆ์ การันทิยพราหมณ์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า